วันนี้เราจะมาทำอะไรที่ต่างไปนิดหน่อยนะครับผมบังเอิญผมไปสะดุดล้มเข้ากับสิ่งสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจบ้างซึ่งสิ่งนี้ก็คือ Backroom ถ้าเกิดคุณไม่ระวังตัวแล้ว noclip หรือหล่นลงไปในพื้นที่ที่ไม่ควรไป คุณจะถูกส่งไปยัง backroom ซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่มีอะไรเลย นอกจากพรมชื้นๆเหม็นๆที่จะทำให้คุณคลั่งจากภาพกำแพงเหลืองๆและเสียงซ่าของหลอดไฟเก่าๆ กับพื้นที่ประมาณ 600 ล้านตารางเมตรที่เป็นห้องทั้งหมด ที่จะกักขังคุณไว้ในนั้นตลอดกาลผมหวังว่าพระเจ้าคงจะช่วยคุณ ถ้าเกิดคุณเดินไปเดินมาแล้วได้ยินเสียงอะไรบางอย่างข้างในนั้น เพราะผมรับประกันได้เลยว่า ไม่ว่าตัวการของเสียงนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม มันได้ยินและมันรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมเป็นวิดีโอของช่อง Kane Pixel นะฮะเขามีคลิปหลายอย่างที่คุณภาพมากๆเลย ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ไปติดตามดูอย่างอื่นได้ครับผมเขาไม่ได้ทำแค่คลิปนี้คลิปเดียวฮะยังมีอีกเยอะ ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์แล้วก็ไปกดติดตามเข้าในช่องต้นฉบับนะครับผมลิงก์อยู่ในคำอธิบายด้านล่างฮะอ๋อแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมใส่หูฟังตอนดูเพื่ออรรถรสที่สมบูรณ์แบบฮะพูดตามตรงใส่หูฟังกับไม่ใส่เสียงมันจะต่างกันมากเลยนะถ้ามีก็ใส่เถอะ
Sound. Camera.
Rolling.
All right, and action.
กำลังถ่ายหนังกันอยู่เหรอ
All right, cut. Cut. That was good. That was good, guys. All right, that was good.
หนัง ผีชัวร์
I'm thinking we get a wide angle, and then we're done. Okay?
All right. Yeah, cool.
Cool.
Like how much further?
สภาพนี้หนังผีชัวร์
Like
A little more. A little more.
that?
Yeah.
ผมรู้นะว่าคอนเซ็ปต์ก็คือร่วงทะลุพื้น แต่มันร่วงอย่างนี้เลยเหรอ ตัวจมลงไปเลย ครับนี่แหละครับ backroom โอเคเขาเข้ามาที่นี่แล้ว
Hello? Hello? Hey guys.
ไม่มีใครหรอกเพื่อน นี่ถือว่าโชคดีเนี่ยที่ไอ้นี่กำลังถ่ายหนังอยู่แล้วหล่นลงมา เราเลยได้เห็นอะไรแบบนี้กันอะไม่มีอะไรเลยนอกจากเงามืดๆ
Hello?
โอ้ โหเมื่อกี้เห็นกันป่ะ
Is someone there?
เพื่อนอย่าส่งเสียงเพื่อน เชื่อกู กูเล่นเกมหนังผีมาเยอะ สภาพเนี่ยเขาวงกตแบบเนี้ยเกมผีอินดี้ฟันธง3เกมฟรี ชัดเจนเลยฮะ
Whoa. Wow.
มันเห็นอะไรเหรอ ระวังไว้เพื่อนในนี้เป็น3เกมฟรี คุณย่าจะมาขโมยตัวเอง บันได perfect อย่าบอกว่ามันจะเข้าไปเนี่ย ยับมันเข้าไป ไม่คิดหรอกว่าถ้าเกิดนั่นเป็นท่อระบายอากาศแล้วตอนเองเข้าไปอยู่มีตัวอะไรก็ตามมาดึงมึงไปกินนะทำไงเพื่อน แต่เอาตามตรงเขาเป็นชายที่ใจเย็นมากสำหรับคนที่แบบจู่ๆหล่นโลกลงมาในมิติที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย แล้วฟังเสียงไฟนีออนนั่นดิฮะ
Can anybody hear me? Hello? Damn it.
โอ้เมื่อกี้ผมเหมือนเห็นแขนอะไรสักอย่าง คิดว่าจะหนีสายตากูพ้นล่ะนี่ ไม่ว่าเป็นตัวอะไรก็ตามเพื่อนเองโดนจ้องอยู่ มันไม่สงสัยแล้วลองเปิดกล้องตัวเองดูมั่งเหรอว่าแบบในกล้องเจออะไรมั่ง ไอ้นั่นหายไปแล้วฮะ ไม่มีอะไรเลยนอกจากแบบ พื้นพรมโง่ๆเปียกๆกับผนังเหลืองๆลูกศร
Okay.
ทางออก คนที่เคยติดก่อนหน้านี้เป็นคนทำเพื่อนเชื่อกู
What the hell?
นั้นเขียนว่าอะไรอ่ะ
Don't
วันที่ อย่าขยับ อย่าขยับเพื่อน หาที่ซุกแล้วก็อยู่เงียบๆ What the อย่าหยุดเพื่อนตอนนี้อย่าหยุดมันรู้ตัวแล้ว ดูสภาพไอ้นั่นไม่น่าจะวิ่งไวนะไอ้นี่น่าจะหนีพ้นแล้วแหละ โอ้ยังตามอยู่ โอ้ เสียงโคตรไกลเลย โดด โดด โอ้ my god เสียงคือแบบกระหน่ำมาก ลงมาอยู่ไหนอีกเนี่ย โอ้ห้องน้ำ พอดีเลยหลังจากที่เข้ามาอยู่ในมิตินี้ยังไม่ได้ขี้เลย เดี๋ยวเราจะไปสรุปกันท้ายคลิปนะ ถือว่าใจเย็นมากสำหรับคนที่เพิ่งหนีปีศาจมาเนี่ย แล้วเองไปเล่นไฟเขาทำไมเพื่อน ตลอดไฟขาดจะเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่มึงคิดเปล่า อย่างน้อยห้องนี้ก็ไม่เหลือง
Holy shit.
ที่นี่ที่ไหน
What the fuck is this?
อันนั้นคือคนที่ติดอยู่อีกฝั่งหรือว่าใครก็ตามที่เป็นหัวโจกของเรื่องนี้ของที่นี่ เสียงลมแรงมากเลยอ่ะ ผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเสียงลมหรือว่าเสียงตัวอะไรที่อยู่ข้างล่างเนี่ย แล้วก็ถังขยะ ไม่ลองเช็คดูก่อนว่าข้างในมีอะไรเพื่อนอาจจะมีอุปกรณ์ที่ใช้ได้ก็ได้ อันนั้นอะไรอ่ะ
What the fuck? What the fuck?
เย้
This isn't real. This isn't real.
ไม่จริงไม่จริง
This isn't real.
เหมือนกับโรงงาน SCP อะไรสักอย่างหนึ่ง ที่แต่ละห้องของโซนเมื่อกี้มันเก็บแบบ สัตว์ทดลองเอาไว้อะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน ไม่แน่อันนี้ lobotomy ป่ะบริษัทกูป่ะเนี่ย ทางออก <laughs> ไม่มีทาง กลับมาชั้นเดิม
You gotta be kidding me.
เดินกลับลงไปข้างล่างดีกว่าเพื่อนชั้นนี้มึงรู้ว่ามีสัตว์ประหลาดแล้วไม่ใช่เหรอ จะขึ้นมาเสี่ยงทำไมวะ เพื่อน กลับลงไปขึ้น มันเห็นคำเขียนว่าป้าย exit แน่เลยมันก็เลยขึ้นมาคืน โอ้เสียง เสียงเหมือนวิทยุกำลังเสียอยู่ข้างหน้านั่น โอ้ วิ่ง วิ่งเลยเพื่อนไอ้แมงกะพรุนใส่กางเกงในมันหงุดหงิดแล้ว มันตามมาสุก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  เสียงแบบ โดดโดด โดด โอ้ โห เมื่อกี้ทุกคนเห็นปะ มันหยิบไอ้ผู้ชายนี่ไปง่ายๆเลยอะ จบแล้วใช่ปะ ผมไม่แน่ใจว่าเสี้ยววินาทีเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมฮะแต่ผมเห็นจะๆเลยมันกระชากไอ้ผู้ชายนี่หายไปเลยฮะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบ หยุด ดู frame by frame ทีละเฟรมฮะ ไอ้นี่คือตัวอะไรเนี่ยโครงกระดูกเดินได้เหรอ โครงกระดูกเชิงกรานแถวก้นกบอันนี้เรียบร้อย นี่ฮะมันกระชากไอ้นี่ไปแบบโคตรเร็วอ่ะใช้เวลาแค่ไม่กี่เฟรมด้วยซ้ำนะ10เฟรมนี่ไม่ถึง1วินาทีด้วยซ้ำไปอ่ะโคตรเร็วไอ้ตัวเนี้ยถึงสภาพมันจะกลายมันจะเป็นแบบเหมือนกระดูกเอามาต่อกันโง่ๆแต่มันเร็วโคตร ชายคนนั้นหายไปตลอดกาลแล้วฮะไม่มีใครพบเขาอีก แม้กระทั่งเพื่อนของเขาสหายของเขา สิ่งที่เจอมีแค่ภาพกล้องนี่นะฮะแล้วผมเชื่อได้แล้วว่า ถ้าเกิดภาพกล้องนี่มีคนอัพลง YouTube อีก3วันต่อมาคลิปโดนลบแล้วก็ CIA มาตาม มันมีคลิปต่อไปอยู่นะน่าจะเป็นเหตุการณ์แบบ missing person นี่ไงน่าจะเป็นเหตุการณ์หลังจากนี้อ่ะ บริษัทมาตามหาคนหายเหรอ นี่ดี คนหาย เด็กก็หาย แล้วดูเหมือนรัฐบาลจะสามารถเปิดประตูไปที่ backroom ได้แล้ว เขาส่งทีมมาฮะ สัตว์ประหลาดโผล่มาเถอะ please
Stop. Hold it.
อะไรอ่ะ
I don't know. I've never seen this before. It may just be part of the environment.
เข้าไปดูเพื่อน อะไรวะ
But it makes no sense. Why would there be organic material here?
Radical Rally เหรอ
This makes no sense. This wasn't in the last report.
มันอาจจะดูเหมือนโดนไฟเผานะแต่ผมว่ามันโดนหมึกอะไรสักอย่างมากกว่า
No, It's organic. Must be some kind of fungus?
ออร์ แกนิก fungus ของเห็ดเหรอ Fungus อย่างนั้นเหรอถ้าเกิดเป็น fungus ก็น่าจะเป็น พวกประเภทเห็ดเชื้อราไอตัวเมื่อกี้เป็นเชื้อราอย่างนั้นเหรอวะ อะไรผมสงสัยตัวเมื่อกี้มันคือตัวอะไรกันแน่ Backroom มีวิกิด้วยแฮะแล้วก็มันมีคลาสของมันด้วยก็นะน่าจะเป็นตัวที่มาแทนที่ SCP แล้วแหละแต่ที่ผมสงสัยก็คือในวิกิเขาบอกว่าห้องเมื่อกี้เป็นล็อบบี้หรือก็คือเลเวล0แต่วิกิเขาบอกว่าในนี้ตัวที่อยู่ในนั้นก็คือ Howling ตัวนี้อย่างนั้นเหรอหน้ามาสิ น่ารักเหมือนหมาร็อตไวเลอร์แถวบ้านผมเลย อ่ะอันนี้ดูคลิปอ่ะคลิปนี้ ใจแซ่บผมรู้ว่าคลิปนี้คืออะไร
Holy shit, let's go fucking this way.
เสียใจว่ะ ครับผมรู้ origin ของคลิปนี้ครับผมก็เลยรู้สึกเศร้าไปนิดนึงแต่ทุกคน ดูอะไรแบบนี้ก็แกล้งโง่กันนิดนึงเนาะจะได้สนุกเอาล่ะเหมือนเขาจะทำคลิปอาร์ไคฟ์ไปด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่การทดลองอะไรต่างๆขอดูแป๊บนึง นี่คืออะไร Data not accessible reformatting อ๋ออันนี้ก็คือวิดีโอของแบบที่เคยมีคนอันนี้ได้ ไม่ว่านี่จะเป็นที่ไหนก็ตามแต่พวกนักวิทยาศาสตร์ เก็บภาพนี้ไว้ compile แล้วก็เอามาออกเป็นแยก ผมจะ skip ค่อนข้างบ่อยนิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนไปดู original มากกว่าครับผมแต่พอพูดถึงคุณภาพหรือว่าคุณภาพของคลิป Backroom คลิปแรกนะครับผมคือบอกเลยฮะว่าเรื่องเสียงนี่คือแบบ top notch ฮะ ถ้าเกิดใครชอบเมื่อกี้ทุกคนก็น่าจะชอบวิดีโออื่นของช่องเขาแหละครับผมเพราะว่าแต่ละคลิปนี่คือแบบประสบการณ์ทำงาน 16 ปีอะคุณภาพคลิปสูงมากฮะเขาเป็นคนที่ทำคลิป Attack on Titan ด้วยนะ ตอนที่มันโผล่มาแรกที่มันดังเนี่ย ด้วย ถือว่า skill ทั้งเสียงทั้งทำพวก scene แบบนี้เขาเก่งมากเลยนะฉะนั้นผมแนะนำครับผมช่องนี้ฮะKane Pixels เด้อก็นั่นแหละครับผมสิ่งที่ผมมีมาแชร์กับทุกคนในวันนี้นะครับผมเอามาแชร์คลิปนี้เนื่องจากมาด้วยแบบเขาเรียกว่าอะไรความสนใจซะมากกว่า อยากให้มันป๊อปในไทยอะว่าง่ายๆนะครับผมถ้าเกิดใครชอบอะไรประมาณว่า SCP ก็อย่างที่ว่าไปครับผมไปลองติดตามเรื่องนี้ได้นะครับผมแต่ก็อย่างที่ว่าไปอะไรเนาะเรื่องนี้ยังไม่ค่อยป๊อปในไทยฉะนั้นก็คงต้องพึ่ง Google Translate กันนิดหน่อยแหละครับผมแล้วก็บอกไว้ก่อนเลยนะผมไม่ทำคอนเทนต์หลักเป็นอันนี้แน่นอนครับผมเพราะฉะนั้นคุณภาพคลิปมันสูงมากเลยก็เลยอยากเอามาแชร์แค่นั้นแหละครับผมเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไปไลค์ original ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีฮะ